เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับ หลังนี้1ไร่3งาน51ตารางวาครับพื้นที่เกือบ2ไร่ กับบ้านทรงไทยสภาพดี1หลัง พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ ทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วแค่มีสีซีดบ้างเท่านั้นเองโครงสร้างยังดีไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม พื้นที่ก็เยอะครับทำประโยชน์ได้เยอะทำสนามหญ้าหน้าบ้านลานกางเต็นท์แคมปิ้งเพื่อนไปใครมาก็ ตั้งบาร์บีคิวกันได้ภายในตัวบ้านก็พร้อมอยู่ครับมีถึง6ห้องนอนเลยครับ5ห้องน้ำมี1ห้องโถงใหญ่1ห้องห้องเก็บของ1ห้อง มี1ห้องพระ1ห้องครัว แล้วมีลานต่อเติมจากห้องครัวนะครับลานอเนกประสงค์ต่อจากห้องครัวมาด้วย มีโรงเก็บรถแบบเรือนไทยด้วยนะครับ บ้านเรือนไทยสวยๆใกล้สนามบินใช้เวลาเดินทางประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นเอง แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับหลังนี้ 5,500,000 บาทครับจากเดิม 8.5 ล้าน ตอนนี้เหลือเพียง 5,500,000 บาทนั่นเองบ้านทรงไทยสภาพดีพื้นที่เกือบ2ไร่นะครับราคานี้ สุดคุ้มครับหายากแล้ว ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีบรรยากาศดีให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ